ตอนแรกดูหน้าตาก็ไม่ได้อยากเล่นเท่าไหร่หรอกนะ แต่พอเห็นว่าได้ Metacritic Must Play เนี่ย โอ้โห มันห้ามไม่ได้จริงๆ ขอพบกับรีวิว Chicory A Colorful Tale เห็นเกมภาพ plain ๆแบบนี้แต่บอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยได้คะแนนรีวิวที่สูงมากนะครับ โดยได้จากสื่ออย่าง IGN หรือ GameSpot เนี่ยถึง 9 คะแนน ซึ่งปกติเนี่ยด้วยเกมสไตล์นี้มันจะได้คะแนน 9 คะแนนจาก 2 ค่ายเนี่ยค่อนข้างยาก โดยในเรื่องของ Chicory ก็คือในโลกนี้เนี่ยมีไอเทมพิเศษที่เป็นพู่กันที่สามารถเติมแต้มเติมสีบนโลกนี้ได้ โดยผู้ที่จะใช้พู่กันได้เนี่ยต้องถูกฝึกแล้วก็ถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี เขาจะเรียกว่า Wielder โดยตัวเรานั้นเป็นหมาน้อยที่เป็นภารโรงอยู่ในหอคอยของ Wielder โดยเนื้อเรื่องหลักของเกมนี้ก็คือจู่ๆเนี่ยโลกทั้งโลกก็สีหายไป พร้อมกับ Wielder คนปัจจุบันเนี่ยที่หายสาบสูญไปด้วย แล้วเราจู่ๆนั้นก็ถูกจับพลัดจับผลูกลายมาเป็นผู้ใช้พู่กัน โดยมีเป้าหมายก็คือการตามหาต้นตอที่ทำให้สีหาย แล้วก็การตามหา Wielder คนปัจจุบัน ต่อไปไปดูในส่วนของ gameplay ในส่วนของ gameplay ถ้าคุณคิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเหมือนเกม Microsoft Paint ที่มาวาดรูปโง่ๆเนี่ย คุณคิดผิดถนัดเลย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกม puzzle หาทางไปต่อที่แบบว่าโหดจัดมากๆ โหดแบบเพื่อนๆ Resident Evil เลย คือลักษณะ puzzle ในเกมเนี่ยก็คือ เมื่อคุณเข้ามาใน map เนี่ย มันก็จะมีทางที่คุณสามารถไปต่อได้เนี่ยทั้งหมด 4 ทาง ก็คือซ้ายบนล่างขวาของ map คุณก็ต้องดูว่าจุดมุ่งหมายของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่ด้านไหนมากที่สุด แล้วเมื่อคุณเจอด้านที่คุณอยากจะไปแล้วเนี่ย คุณก็ต้องพิจารณาดูว่าคุณจะไปด้านนั้นได้ยังไง เพราะว่าส่วนมากด้านที่คุณจะต้องไปนั้นน่ะ มันจะชอบมีอุปสรรคขวางอยู่ เช่นมันจะอยู่ที่สูงมีสิ่งกีดขวางมาขวางบ้าง ทีนี้เนี่ยในตัว map มันก็จะมีของไว้ช่วยเหลือคุณครับ เอาไว้ให้คุณเนี่ยผ่านอุปสรรคต่างๆได้ เช่นมีตัวกระโดดขึ้นที่สูง มีตัวช่วยให้ลอดผ่านที่แคบ แต่ประเด็นคือของเล่นพวกนี้เนี่ยมันจะกองกันอยู่ใน map เนี่ยเยอะมากๆ คุณไม่รู้ว่าคุณต้องใช้อันไหน หน้าที่ของคุณก็คือพยายามแกะ puzzle ให้ออก โดยใช้สิ่งที่เกมเนี่ยมีมาให้ ซึ่งบางทีเนี่ยการขึ้นที่สูงเนี่ยมันอาจจะต้องอ้อม map อื่นมาก่อนประมาณสัก 2-3 map แล้วใน 2-3 map ที่คุณอ้อมไปเนี่ยคุณก็ต้องแก้ puzzle ของ map ตัวมันเองอีก ก็คือเป็นการแก้ puzzle ที่หลายชั้นมากๆ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีแบบดีงามมากๆเลยของเกมเกมนี้ และนอกจากส่วน puzzle ของเกมแล้ว เกมยังมี gameplay ด้านอื่นๆ เช่น การสำรวจเปิด map ที่ไม่ใช่ quest หลักนะครับ มีการเก็บของของแต่งตัวของแต่งบ้าน มีการทำ quest เสริมช่วยเหลือคนต่างๆ โดยถ้าจะให้วัดเป็นอัตราส่วนเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าการแก้ puzzle แล้วก็การหาทางไปต่อใน quest หลักเนี่ย ถือเป็นจุดที่คุณต้องทำมากที่สุดในเกม อยู่ประมาณสัก 5% ส่วนอื่นๆ เช่นการวาดรูปใน quest เสริม การดู story การทำ quest เสริมเก็บของอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ราวๆใกล้ๆกันครับ อยู่ส่วนละ 10% ต่อไปไปดูว่าความรู้สึกตอนเล่นเนี่ยรู้สึกยังไง มาที่ความรู้สึกในตอนเล่นครับ โดยในช่วงต้นเกมเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเกมมันน่ารักแล้วก็ผ่อนคลายมากๆ คือเนื่องจากตัวละครพวกตัวอักษรที่ present ในเกมเนี่ยรวมถึงเนื้อเรื่องที่ออกเก่าๆหน่อยเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเกมนี้มันน่ารักนะ แล้วก็รูปแบบเกมเนี่ยมันแปลกดีครับ เพราะว่ามันไม่มีเกมไหนเลยที่เปิดโอกาสให้คุณเนี่ยได้ design art ได้ดีไซน์ธีมของเกมได้ด้วยตัวเอง เกมนี้จึงเป็นการเสนอประสบการณ์ที่ค่อนข้าง unique มาก นอกจากนี้ประกอบกับเพลงชิลๆ แก้ไขปัญหา puzzle เดินเปิด map เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากๆ แล้วช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะไป peak เมื่อคุณไปเจอ boss fight ครับ ซึ่ง boss fight เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหทำได้ดีมาก เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการสู้บอสสักเล็กน้อย คือตอนผมสู้ครั้งแรกเนี่ยโอ้โหขนลุกเลย เพราะว่าดนตรีแล้วก็ artwork design ของบอสเนี่ยมันทำได้ดีมากๆ บิ้วน่ากลัวพิศวง แล้วก็ดนตรีเนี่ยบีบอัดสุดๆ คุณจะรู้สึกแบบโอ้โหขนลุกอะ่ะ คือสู้กับบอส Witcher 3 ยังไม่เป็นแบบนี้เลย อันเนี้ยผมประทับใจมากๆในส่วนของ boss fight แต่ว่าพอในช่วงกลางเกมครับ ผมจะรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมัน drop แล้วก็เบื่อง่ายไปหน่อย เพราะว่าเนื้อเรื่องในช่วงกลางเกมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันเหมือนเดินไปทำ quest หาทางไปต่อ เหมือนแก้ puzzle อย่างเดียวซะมากกว่า และประกอบกับการแก้ puzzle อย่างเดียว โลกที่มันไม่มีสีด้วย แถมบรรยากาศเนี่ยก็แนวธรรมชาติธรรมชาติซะเยอะเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าง่วงได้ง่ายมากๆ แต่เกมก็กลับมาทำได้ดีครับในช่วงท้ายเกม คือหลังจากที่เราปลดพลังที่ใช้ในการสำรวจจนหมดเนี่ย puzzle คือแบบโอ้โห ยากแบบตึงมาก คือ option มันเยอะ คุณต้องพยายามมองด่านให้ออก แล้วก็ดูเครื่องมือที่คุณมี พยายามใช้จินตนาการพยายามใช้ความเชื่อมโยงระหว่าง map เนี่ยในการแก้ไขปัญหาการหาทางไปต่อครับ ส่วนเนี้ยทำได้ดีมากๆ แล้วก็เนื้อเรื่องในส่วนท้ายเกมเนี่ยโอ้โห กลับมาเข้มข้นอีกครั้ง มีการบิ้วความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยที่แน่นแฟ้นขึ้น คือแบบพอมันบิ้วขนาดนี้เนี่ยเราก็เริ่มติดและเริ่มอินและอยากจะเล่นต่อเรื่อยๆ รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นไงต่อ แล้วเฉพาะตอนจบครับ โอ้โห จบได้ซาบซึ้งกินใจแล้วก็สวยงามมากๆ คุณจะรู้สึกดีมากๆครับ หลังจากที่คุณเล่นเกมนี้จบ ซึ่งเกมนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 12-15 ชั่วโมงจบ ต่อไปไปดูว่าข้อดีข้อเสียนอกจากที่ผมพูดไปเนี่ย มันมีอะไรกันบ้าง มาดูส่วนของข้อดีกันครับ คือข้อดีแรกก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นการออกกำลังกายสมองที่ดีมากๆจาก puzzle แล้วก็ทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายจากบรรยากาศเกมแล้วก็เพลงบรรยายเนี่ยที่เพราะมากๆ โดยเฉพาะถ้าคุณมี controller นะครับ คุณจะแบบโอ้โหฟินเลย นั่งเอนเก้าอี้ฟังเพลงชิลๆแก้ไขปัญหา puzzle ไป โอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก ข้อดีต่อมาครับก็คือเกมนี้เนี่ยมีโหมด co-op ด้วย มันเป็นโหมด co-op แบบออฟไลน์นะ คือต้องนั่งข้างกันเท่านั้น โดยผมมองว่าโหมด co-op เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับเมื่อคุณมีแฟนครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันธีมออกแนวน่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับ art ครับ ผมว่าคุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะชอบเกมที่แบบได้มีโอกาสได้ระบายสีระบายความเครียดออกไปจากการทำงาน และนอกจากนี้การช่วยแก้ปัญหา puzzle หลาย ๆ คนเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็บันเทิงมากกว่า ผมว่ามันน่าจะบันเทิงมากกว่าการที่คุณต้องไปนั่งแก้งมหา puzzle คนเดียว ข้อดีต่อมาครับก็คือ map ในเกมเนี่ยกว้างมากแล้วก็มี quest เสริมเนี่ยที่เยอะมาก คือ map เนี่ยกว้างแล้วก็มีลักษณะต่างกันชัดเจนครับ เหมือนพวกเกม Open World เกมใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ในแต่ละที่เนี่ยมีตัวละครมี quest เสริมต่างๆให้เราทำมากมาย เช่นการตามหาของการช่วยส่งของหรือว่าการช่วยออกแบบการใช้ความเป็นศิลปินของคุณเนี่ยช่วยสร้างสรรค์สิ่งต่างๆใน quest เสริมเนี่ยก็มีให้ทำเยอะเช่นกัน แต่ก็มีข้อเสียอยู่ครับก็คือ quest เสริมพวกนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้คุณเล่น quest หลักได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นตอนที่ผมเล่นเนี่ยไอ้อะไรพวกนี้ผมแทบไม่ทำเลย ผมทำแต่ quest หลักอย่างเดียว เพราะว่าทำพวกนี้ไปก็ไม่ได้อะไร ได้ชุดใหม่ขึ้นมาก็ไม่ได้เท่กว่าชุดที่เราใส่เนี่ยโอ้โหเท่ที่สุดแล้ว ผมก็เลยแบบเสียดายนิดนึง เหมือนแบบสร้างมาทั้งทีผมไม่ค่อยได้ดื่มด่ำเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่น่าดึงดูด ต่อไปไปดูข้อเสียเพิ่มเติมของเกมกันบ้าง ข้อเสียของเกมครับ นอกจากที่ผมบอกไปแล้วก็คือช่วงกลางเกมเนี่ยเอื่อยมากๆ ข้อเสียอย่างอื่นที่น่าเสียดายสำหรับเกมนี้ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยที่โฟกัสระหว่างตัวละครหลักเนี่ยเกินไปอยู่แค่ 2 คนเอง คือในโลกในเกมเนี่ยมันมีตัวละครให้เราเล่นเยอะมาก แต่ว่ามีในเรื่องให้เราเข้าไปเกี่ยวด้วยเนี่ยน้อยมากๆ คือผมแทบจะไม่รู้จักใครเลยในเกมนี้เนี่ย รู้จักแค่ chicory ครับ หรือคนที่เป็น wielder คนเก่าเนี่ยแค่คนเดียวเอง
ผมเลยรู้สึกไม่ค่อยดื่มด่ำการใช้ชีวิตในเมืองสักเท่าไหร่ เหมือนทั้งโลกเราเนี่ยมีแค่ chicory แค่คนเดียวเอง
แล้วนอกจากนี้ครับ ตัวเกมนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าคุณไม่ใช่คนที่ชอบ paint หรือเป็นคนติดๆเนี่ย มันจะออกแนวน่าเบื่อแล้วก็น่าเสียดายไปครับ เพราะว่าทั้งโลกเนี่ยมันไม่มีสีเลย และถ้าคุณเล่นแบบผมเนี่ยที่แบบเดินไปทำ quest ทำ quest อย่างเดียวเนี่ย มันจะออกแนว plain ๆเรียบๆไปหน่อย คือเกมนี้มันต้องเล่นแบบเดินไปทำ quest แล้วก็แวะเมือง แล้วก็แวะ paint เมืองอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมเนี่ยไม่ได้เห็นความสำคัญของการ paint เมืองขนาดนั้น มันก็เลยดูแบบ จืดชืดไปหน่อย มันน่าจะมี quest หลักบังคับเนี่ย ให้ช่วย paint เมือง paint สิ่งรอบตัวมากกว่านี้ ให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็น artist ตัวจริง อันนี้เหมือนผมแบบเป็นนักสำรวจอะเป็นนักแก้ปัญหาด้วย logic อย่างเดียว น่าเสียดายครับ น่าจะมีมากกว่านี้หน่อย
สรุปครับ พูดตามตรงว่าเกม Chicory เนี่ยไม่ใช่เกมสำหรับทุกคน ผมไม่สามารถแนะนำให้เกมเกมนี้ให้ใครก็ได้ มันต้องเป็นคนที่ชอบแก้ไขปัญหา puzzle แล้วก็ชอบความเป็นศิลปะพอตัว โดยบอกตามตรงว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบมันขนาดนั้น แต่ว่าในช่วงท้ายของเกมเนี่ยมันทำได้ดีจริงๆ ฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้สำหรับเกมนี้ก็คือ 8 คะแนน พูดได้อย่างเต็มปากว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีครับ โดยผมมองว่าคนที่น่าจะชอบเนี่ยน่าจะออกแนวเป็นผู้หญิงผู้หญิงซะมากกว่า ก็จบแล้วครับ ถ้าชอบรีวิวคุณภาพสูงแบบนี้ก็ช่วยฝาก Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ